สกู๊ปพิเศษวันนี้นะครับคุณคำรณจะพาคุณผู้ชมไปชมเทศกาลมะม่วงที่ตลาดสี่มุมเมืองในเกษตรโลกเกษตรเราครับ
ศูนย์รวมอุปกรณ์ไอที JIB คอมพิวเตอร์
ตอนนี้พวกเรามาอยู่ในงานเทศกาลมะม่วงของตลาดสี่มุมเมืองจังหวัด
ปทุมธานี
เมื่อวานก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
3 เดือนในช่วงฤดูฝนเป็นช่วงพระจำพรรษา แต่3 เดือนจากนี้ไปเป็นช่วงสุกของมะม่วง และนำจากสวนออกสู่ตลาดเกษตรโลกมะม่วงจากประเทศเม็กซิโกครองส่วนแบ่งการตลาดมากที่สุด อันดับ2รองลงมาคือมะม่วงจากฟิลิปปินส์
อันนี้ม่วงไทยนี่ม่วงฟิลิปปินส์เม็กซิโกกับฟิลิปปินส์ชิงที่หนึ่งกันอยู่
เกษตรเรามะม่วงไทยได้แค่เหรียญทองแดงคือครองอันดับ3ของโลก
ชมรมก็ช่วยกันทั้งสองชมรมฮะผลักดันที่จะเอาผลมะม่วงของเราออกไปยังนอกประเทศนะครับ
มะม่วงทั้งประเทศถูกส่งมาที่ตลาดกลางค้าส่งสี่มุมเมืองรังสิตปทุมธานี มีพ่อค้ามารับซื้อส่งออกเวียดนามมาเลเซียส่วนหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่จะมีพ่อค้ามารับซื้อต่อแล้วกระจายออกไปในบ้านเรา
ตลาดสี่มุมเมืองนะครับ จัดให้พ่อค้าเข้ามาจำหน่ายมะม่วงในตลาดวันละประมาณ 3-4,000 ตัน
ตลาดสี่มุมเมืองรังสิตเร่งระบายมะม่วงเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรโดยจัดเทศกาลมะม่วงขึ้นมาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
เรามีทั้งร่วมมือกับผู้ค้ามะม่วง ไปส่งเสริมการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำนะฮะมะม่วงที่ออกมาเนี่ยได้คุณภาพมาตรฐานส่งออกได้คุณภาพคิว
ในงานมีเกษตรจังหวัดปทุมธานีและนักวิชาการที่ช่วยพัฒนามะม่วงมาร่วมตรวจสอบและคัดสรรคุณภาพด้วย มีเสียงติงเตือนว่าเมื่อได้พันธุ์ใหม่ที่ตลาดต้องการแล้วอย่าปล่อยให้มะม่วงสายพันธุ์ไทยต้องสูญหายไปนะคะ
วิถีชีวิตคนเราเนี่ยเปลี่ยนไป ต้องการอยู่รอดต้องการร่ำรวยมากขึ้น ก็ต้องหาของขายที่มันรวยเร็ว มีของบางอย่างที่มันรวยทางใจ เรากำลังจะขาดไปมะม่วงพันธุ์เดิมๆแต่ละพันธุ์ต่างคนต่างมีดีของมันนะครับ
ได้พิธีกรมาใหม่ยาย
ว้าย
สรุปตุบตับคนกินมะม่วงดิบมากกว่ามะม่วงสุกชาวสวนและแม่ค้านั่งนับเงินกันสนุกถ้าตลาดมีรองรับนะ <laughs> จะบอกให้
เป้าหมายสูงสุดของการทำการเกษตรก็คือผลผลิตคุณภาพและตลาดอันนี้ใช่หน้าเกษตรโลกเกษตรเรา
เกษตรโลกเกษตรเรา Yes. No.
โอเค Thank you โลกยุคเปลี่ยนแปลงปทุมแฝงด้วยความเจริญเชิญครับกระผมขอเชิญให้มาเดินณแดนแห่งนี้
Thank you.
พืชผักผลไม้ที่มุมเมืองนั้นช่างมากมีอุดมสมบูรณ์จริงนี่ปทุมธานีเมืองนี้บ้านเรา
นี่คือประเด็นข่าวเกษตรนิวส์วันนี้